วันนี้นะคะเราจะมาทำข้อมือกัน
ลอมแบนลอมแบน
แบบ ฮะ
ลอมแบน
ลองแบนกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ข้อมือ ที่เราทำมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีสันสดใสสวยงาม
ก็คนทำก็ไม่ทำเองอีกนะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือทำเองแต่นี้จะเป็นของพี่ที่ทำไว้แล้ว
ทำเอง
อันแรกตอนแรกที่เรา
อันนี้ก็เดี๋ยวเงียบไปก่อน อันนี้ก็คือจี้นะคะ ต้องดูคลิปคลิปคราวที่แล้วนะคะ ที่เราทำกันนี่
ก็จะเป็นดอกไม้นะคะพี่ก็จะเป็นคนทำคือตากล้อง
เป็นดอกไม้ คือสลับกันทำนี่ก็เป็นทำเองเหมือนกันค่ะ คน
แต่อันนี้จะเป็นทำเองสดๆใหม่ๆเลย
ตากล้องก็ทำเอง อันนี้เพิ่งทำกันวันนี้เองค่ะ
แต่อันนี้นะคะจะมาทำใหม่ซึ่งก็จะเป็น
ใช้รางเดียวค่ะ
ใช่ แล้วก็บางคนก็ถามว่าเอาทำไมใช้รังเดียวก็เพราะว่ามันมีแค่อันเดียว
มันไม่ต้องใช้มาก
มันไม่ได้มากใช่เพราะ
มันใช้แค่สองช่องเนี่ยค่ะ
มันจะได้ไม่เมื่อย
เนี่ยมันก็ใช้แค่สองช่องนี้ค่ะ มันจะไม่ใช้เยอะมาก ใช้แค่สองช่องแถวเนี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาใช้คลิปคลิปตัว
อ่ะเอาไป
S หนึ่งตัว
หรือตัว C ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยางไม่ต้องไม่ต้องเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ
แล้วก็
แล้วก็ไม้ถัก
ไม่ค่ะนี่จะไม่แถมนะคะ ก็คือของเราเอง อันนี้จะเป็นไม้ถัก
กล่อง กสิกร
ไม้ถักนะคะ ไว้ถัก อ่า จะมาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่า มาเริ่มขั้นตอนตอนแรกนะคะ เราใช้ตัวสีอะไรก็ได้นะคะ ให้มันเป็นสีส้ม เอ้ย สีตัว
สีตามใจชอบนะคะ
สี เออเลขแปดนะคะ ตอนแรกเราทำทำให้เป็นเลขแปดก่อนเลยนะคะ ก่อนแรกก็เป็นอย่างนี้ ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ อันต่อไปเราก็จะมาทำเหมือนเดิมค่ะ ก็จะสลับสีกันบ้างก็ได้ อันต่อไปนะคะจะเป็นสีอะไรก็ได้ แล้วก็ทำเป็นแค่ปกติค่ะ ต้องทำให้สามขึ้นไปนะคะถึงจะทำได้ แล้วก็เป็นสีส้มขึ้นมา
ถ้าต่ำกว่าสามมันจะไม่สวยอะค่ะ
จะทำไม่ค่อย
ถามว่าทำได้ไหม มันก็จะเป็นเหมือน
ทำได้ แต่ว่ามันก็
ยางกระโดดเชือกอะ
อะค่ะ
เออ มันจะเป็นแนวเดียวกับยางกระโดดเชือก
ทำขี้เหร่ เราไปทำยางกระโดดเชือกดีกว่าทำอันนี้ให้เมื่อยมือ
อันนี้ก็ทำยางกระโดดเชือกได้นะคะ เอาสามรางมาต่อกัน แล้วก็จะกลายเป็นยางกระโดดเชือกให้
แต่ว่าก็ทำสักสองสามวันนะคะกว่าจะเสร็จ
ไม่ถึง ถ้าใช้อันนี้ไม่ถึง
ถึง ถึงอยู่แต่ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกแต่บางคนไง
ไม่ถึงแป๊บเดียว ก็แค่เอา
มันขี้เกียจทำไง
ก็เอาสามรางต่อกันน่ะ เอาต่อกันหลายๆรางอ่ะ
ใช่ มาถักแล้วก็อ้อมกันไปอย่างนี้
ก็เนี่ยใช้รางเนี้ย ต่อกันนะคะ
อ้อม ตอนแรกๆมันจะยันยานบอกว่าอุ้ยเราทำผิดหรือเปล่า
โมโม
ไม่ผิดนะคะ มันก็จะยันยานนิดนิดนึง
ไม่ผิดนี่ก็คือแบบทำตามวิธีไม่น่าจะผิดนะคะแต่ว่า
ใช่ไม่ผิดค่ะ แต่ว่ามันจะยานข้างหน้านิดนึง
ถ้าเราไปตรัสรู้ด้วยตัวเองนะคะ มันจะผิด
ก็จะออกเป็นยันยานข้างหน้าอย่างนี้หน่อย
มหันต์เลย
โอ๊ย
อ่ะต่อนะคะ
ค่ะ แล้วก็ทำกันมันถึงนี้แล้ว
ทำมาถึงตอนนี้แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมาใช้สีต่อกันเลย
เพราะว่าเราแอบตัดต่อนะคะ
นี่ยังไม่ครบ สามเส้นนะคะ เพราะว่ามันเยอะก็เลยต้องตัดต่อสักนิดนึง แล้วก็จะดึงลงนี้ให้มันสุดก่อน
แล้วเราก็ดึงโมดึงด้วยดีมันจะเห็นด้วยว่าถูกไหม
นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดึงออกมา แล้วก็จะใช้อันนี้คีบขึ้นข้างบนเลยอย่างนี้ นี้เลยนะคะ ตอนแรกบอกว่ามันมันพังหรือเปล่าไม่พังนะคะจะเป็นยานอย่างนี้แค่นิดเดียว ไม่เป็นไรนะคะ ก็คนที่ไม่ชอบก็สามารถทำให้สวยกว่านี้ได้
คอมเมนต์ใต้รูปนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปอะ แล้วอย่าลืม
มันไม่มีสีแดงแล้วนะคะ
กดติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่า
ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วต่อไป
มีลงเพลงบาลาด้า Let It Go แล้วก็อันนี้คลิปหนึ่ง
คือโกพี่ลงวันไหนวะ
ที่ซึ่งเบนจี้นะ เบนจี้นะ
จี้เราก็ทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะทำวันนี้เหมือนกัน มาสักครู่นี้เอง ทำสีแดงอย่างนี้แล้ว
พักสักแป๊บชาร์จแบตก่อน
อืม นี่ค่ะแล้วก็ดึงขึ้นเลย ให้ได้
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราจะทำการตัดต่อสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะกลับมาแล้วนะคะ เราก็ทำได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ก็จะเหมือนโบเลยข้างบน
ก็วันนี้ขอเป็นแหวนก็แล้วกันนะคะ
ก็จะสีปนๆกันหน่อยค่ะเพราะเด็กทำไม่ใช่ผู้ใหญ่ทำเนาะ จะมาว่ากันก็ไม่ได้นะ
เพราะว่าเพิ่ง
นี่ก็คือเด็กทำล้วนๆไม่มีใครสอนนะคะทำด้วยเองด้วยมือตัวเอง
คือคนทำก็เพิ่งทำเป็นวันนี้เหมือนกันก็อย่าโทษเขาเลยนะคะ
โอ้โหอย่างกับพี่ก็ทำสวยรัดชัดจริงๆเลยค่ะ
เอาไม่ละทำเองได้
โอเคโอเคค่ะ
อ่ะเป็นแหวนนะคะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ะสอนแกะโมสอนแกะ
ฮะ
สอนแกะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงตอนนี้แล้วค่ะ เพราะคนทำแกะไม่ได้นะคะ
อืมก็จะเป็นอย่างนี้กันแล้วนะ
แล้วก็จะเกี่ยวให้สองเส้นให้เหลือเส้นเดียวนะคะ
มันก็จะเปลี่ยนกันทำนะคะเพราะว่าเมื่อยมากเลย
เปลี่ยนสองเส้นให้เป็นเส้นเดียวก่อน ไว้ทำแน่แล้วหาเนี่ย นี่ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะที่คนทำเขาถือให้ดู ก็ใช้คลิปตัว S นะคะหรือตัว C กัน
เราก็จะใช้คลิปตัว S นะคะ
เนี่ยจะ
หนีบตรงนี้มาก่อน
หนีบกันไปเลย
ชึบปั๊บไว้ดีนี่
เมื่อกี้ก็พักกันสักครู่ เพราะว่าเราต้องทำกัน
พักไม่ถึงสิบวิ
ใช่ค่ะ อันนี้จะใช้เวลาน้อยก็จริงน้อยน้อยกว่าที่ทำดอกไม้นะคะเพราะว่า ก็
ดอกไม้ก็ยากกว่ามากเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ใช้เวลาน้อยกว่าตลอดเยอะกว่านะคะเพราะว่ามันจะ
ขนาดดอกไม้ตัดต่อนะเนี่ยค่ะยังกัน
มันไม่ยากค่ะมัน
อันนี้ติดตัว S ยังไม่ได้เลยค่ะฝั่งนี้
เดี๋ยวอันตัว S จะตอนติดตัว S นะคะจะบอกว่ายากหน่อยก็ยากจริงๆ
ไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันจะ
ก็บางทีก็บางคนก็ยังไม่ค่อย
มันจะไม่ค่อยลงล็อกอะค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังด้วย บางทีก็บางคนจะดึงออกมาพูดมันก็จะหลุดหมดเลยต้องระวังนะคะ
ถ้าเราต้องค่อยๆดึงทีละข้างนะคะ แล้วก็จับมันไว้
ค่ะ
นี่จับนี่นะคะดึง
ใช่อย่างนี้เลย ค่อยๆดึงออกมา
อ้ายังหก นี่นะคะ แล้วเรามาติดนี้ไว้ก่อน
ชึบ
แล้วก็ดึง
อย่างนี้ได้
แล้วก็เกี่ยว
ชึบมันอันนี้มันจะเล็กหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้รีบทำกันแต่ว่าอันที่ทำไปแล้วที่บอกว่าสักครู่นี้เอง ต้องทำกันก่อนที่จะคิดว่า ทำคลิปกันดี ตำหนิได้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คือมันยากโมตัดต่อกัน
มาแล้ว
นี่นะคะ เราแกะออกมาเรียบร้อยแล้วจะอยู่ในสภาพนี้ นี่
ใกล้ไปพี่เอา
นี่
แล้วก็วางไว้เลยวางไว้เลยนะคะที่จะเล็กหน่อยสำหรับ ใครก็แล้วแต่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็นี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ที่รับชมนะคะติดตามกั่นมาตลอดนะคะ
ใช
ก็ติดตามไดโกบาลาดา
ค่ะนี่ค่ะสวัสดี ค่ะ
แล้วก็จี้นะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ย ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดี บ๊ายบาย